ผมชื่อ ตั้ม ชนะธนัทครับผมตั้ม Nacoya ครับ ก็เป็น นักร้องศิลปินวง Nacoya ครับผมก็ทำเพลงเป็น วงอินดี้ครับผม ทำเพลงตอนนี้ก็มีซิงเกิลลมหายใจน้องวง Nacoya ครับแล้วก็ เพลงปาร์ตี้คนโสดนะปล่อยออกมา2ซิงเกิลนะแต่ก็ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ครับผมก็มีความใฝ่ฝันนะครับมีความใฝ่ฝัน อยากเป็นศิลปินเหมือนกันครับอยากเป็นศิลปิน โด่งดังมีชื่อเสียงเหมือนชาวบ้านเขาแล้วครับผมครับ ก็ติดตามทาง YouTube ได้ครับผม ใช่ครับ ทาง YouTube ก็มีให้ดูพิมพ์ Nacoya ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ครับ ครับผมก็ ชอบทำ ตามฝันครับผมวิ่งตามฝันวิ่งจนเหนื่อยแล้ว ก็มารายการ Thailand Got Talent 3 ปีแล้วผมครับ3 ปีแล้วก็ มารอบคัดเลือกก็ไม่ผ่านครับ ครับ พี่ๆไม่ผ่าน สงสัยผมอาจจะรอ <laughs> ครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสเนี่ยก็ จะโชว์ให้เต็มฝีมือครับผมนะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยครับผม ครับผมโอเคครับ
สวัสดีครับแนะนำตัว
ชื่อตั้มครับผมตั้มชนะธนะครับผมตั้ม Nacoya ครับผม ครับ วันนี้ว่าจะมาเล่นเพลงที่แต่งเองครับผม แต่งเพลงให้กับ กรรมการทั้ง4คนครับ ครับผม
พร้อมไหมครับพร้อมจะเผยความสามารถของเราให้โลกเห็นหรือยัง
เอาละฮะเอาละฮะโชว์ได้แล้วฮะโชว์ได้แล้วเอาละฮะ เอาละฮะ
บอกตรงๆว่าฉันนั้นชอบรายการนี้ รายการที่แสนดีที่มีผู้ชมมากมาย เปิดโอกาสให้คนมาโชว์ได้มาโชว์ของดีที่ตนมี ทำให้โลกได้รู้คนไทยนั้นมีดีแต่เสียอย่างเดียวที่ฉัน นั้นไม่อยากจะดู แต่เสียอย่างเดียวก็คือ กรรมการที่ตัดสิน อย่างนี้ทุกปี ต้องมีดราม่ามาเจือปนและเราต้องทนใช่ไหมที่ต้องทนดูเลิกดราม่าสักที ได้ไหม พี่แหม่มและพี่เบนเลิกดราม่าสักที บีบน้ำตาเรียกเรตติ้งได้ไหมพี่พี่ดีก็ตัวดีเริ่มจะคอยดราม่าไปอีกคนพี่เคยสร้างคนเป็นคน แล้วมาตรฐานเริ่มไปอยู่ไหนกะละแม่ก็อีกคน อีกคนคือผู้นำดราม่าหัวเรืออย่าตัดสินเมื่อไร โอ้ย
การแสดงดนตรีของคุณมันเต็มไปด้วยจิตวิญญาณนะคะ
อ่ะผ่านแน่ๆผ่านแน่ๆอย่างนี้ผ่าน
คุณส่งมาให้เราแบบเต็มที่แล้วเราก็รับมันได้อย่างเต็มที่ที่คุณส่งมาทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเล่นอยู่ในตำแหน่งอะไรคุณเชื่อมันตรงนั้นแล้วคุณเอามันอยู่อ่ะ
อ่ะผ่านแน่ๆผ่านแน่ๆอย่างนี้ผ่าน
คุณใส่ทั้งตัวคุณใส่ทั้งหัวใจคุณมีวิญญาณในสิ่งที่คุณทำอ่ะ
อ่ะผ่านแน่ๆผ่านแน่ๆอย่างนี้ผ่าน
ชอบจังเลยเรา น้ำตาจะไหลอ่ะมันไม่ใช่เป็นเพลงซึ้งหรืออะไรไม่รู้นะ
อ่ะผ่านแน่ๆผ่านแน่ๆอย่างนี้ผ่าน
แต่สิ่งที่คุณส่งมาให้เรามัน โอ้โหมัน เต็มตื้นอ่ะ เราชอบตอนคุณลีดกีตาร์มากเลยนะ
อ่ะผ่านแน่ๆผ่านแน่ๆอย่างนี้ผ่าน
โลกทั้งใบ คุณเอามันอยู่ ได้ใจเราไปเลยขอบคุณค่ะไม่ผ่านเนาะ
ฮะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านโอ้โห
เอาสิเอา เอาสิเอา
เบน เบน เอาให้ดีนะเบนเอาให้ดีเบนเราพวกเดียวกันนะเบนนะเราสายเดียวกันเอาให้ดีเอาให้ดี เอาให้ดีนะ
เอาสิ
ตบไม่เป็นตบไม่เบนตบไม่เบนตบจะได้จบตบไม่เบนตบไหมตบไหมล่ะเบนตบไหมอาจจะได้จบ
เอา
ตัดสินอะไรก้มๆกังๆไม่ได้กระถิน
ไม่ผ่านครับ
ฮะไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้โห ปีหน้าจะมาใหม่ปีหน้าจะมาใหม่
แต่อย่างไรก็ชื่นชม ที่ทำให้ความฝันของคนได้เป็นจริงแต่พูดจริงๆนะ พูดจริงๆนะ ผมอยากให้เป่าบุญจินมาตัดสินจะดีกว่า เอาไปประหารเลยประหารเลยอย่าให้มีที่ยืนตรงนี้อีกโชว์ไม่ดีอย่างนี้ต้องประหารเลยได้ไหมเอาไปประหารเลยประหารเลยทำผิดยิ่งกว่าปนฆ่าข่มขืนอีกเอามันไปประหารสู้ไม่ดีเอาไปประหาร <laughs>